ครับ
นี่คือเขาเรียกว่าอะไร เป็น welcome drink ของคนที่จะเข้ามาทานอาหารที่สวนทูนินนะ
yeah ครับ
โอเค ปกติก็จะเสิร์ฟกันด้านบน แล้วก็คือรับแขกก่อนนะแล้วก็เชิญเข้ามาทานอาหารด้านล่าง
อ่ะฮะ ครับ
อันนี้เป็นน้ำน้ำ passion fruit
เดี๋ยวลองลองกินกลางป่าเขา
ชิลจริงที่นี่ อ่ารส passion fruit แหลมออกมาเลย
อือหือ
กลิ่นชัดเจนมาก แต่ที่พี่งงครับบอยนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
นี่ขอขอแนะนำเออเขาเรียกว่ามาห่อ
อะไรนะ
มาห่อซึ่งเป็นอาหารทางภาคภาคกลาง
ภาคกลางอ่ะโอเค
ครับ อันนี้คือที่พี่อาร์เห็นนี่มันจะเป็นแบบเป็นไส้นะพี่กินสาคูใช่ป่ะ
กินอยู่แล้ว
อ่าสาคูมันจะ
แต่มันต้องเป็นไส้แป้งแป้งอ่ะ
อ่ามันจะมันจะคล้ายๆกันแต่อันนี้คือแบบรู้สึกว่าเดี๋ยวนะ
เป็นส้ม
จะจะไม่มีหัวหัวไชเท้าก็คือ
โอเค
จะลองด้วยส้มหรือเป็นสับปะรดก็ได้แล้วแต่คนชอบ
แต่ฤดูกาลนี้เห็นบอกว่าส้มเยอะที่ chaingmai
ส้มที่ chaingmai เยอะ
ก็เลยลองด้วยส้ม
ลองไหม
บางบางรอบก็ลองด้วยสับปะรด
ครับ
ชอมสิ
อันนี้คือลองด้วยส้มลองด้วยส้มเสร็จแล้วก็ลองด้วยจานมันจะมันจะดี
แล้วลองลองด้วยถาดอีกที ลองด้วยโต๊ะใช่ไหมมานี่แป๊บ
<laughs> ไปกินก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปกินข้าว
ทำไมมันเรื่องเยอะขนาดนี้นิดเดียว
เริ่มหิวเริ่มหิว
ส้มสาคูแปลกของคาวของหวาน อืม
ดี
แต่เข้ากันครับ
ดี
รสชาติไปกันได้ได้เลย แต่ส้มที่นี่ก็ดังอยู่แล้วส้มทางเหนือนะ
ครับ
มาห่อ
มาห่อ
ทำไมนะ อยากรู้ กินแล้วแบบม้ามันแบบคึกห่อออกไป
ห่อ
อร่อยครับ
โอเค
โอเค เดี๋ยวดูกันว่าถ้าเราจะทานอะไรกันบ้างกลางวันนี้
ครับ
นะ เดี๋ยวไปนั่งที่โต๊ะดีกว่าบอย
ไปพี่
เชิญครับ
ชุดใหญ่อีกแล้วอ่ะ
พี่จัดให้น้องขอร้องว่าอย่าน้อย
ชุด ชุดใหญ่อีกแล้วอ่ะเฮ้ยมีแต่ของน่ากินมันเลยอ่ะ
จริง ที่สำคัญอันนี้เป็นอาหารที่พี่อารงชอบ
อ่าเป็นเรียกว่าเป็นเมนูเด็ดของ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 คุณอาเลยใช่ป่ะ
ใช่ก็คือคืออันนี้เลยแหละ
อืม
อันนี้คือคือ
ครับ
recommend มาเลยว่าเรามาทานเมนูเด็ดของอาคุณอากัน
อืม
นะซึ่งซึ่งเราจะมีนี่เลยครับ ต้มส้มปลาทับทิม
ครับผม
อันแรกเลยนะฮะ
ตามด้วยนี่พี่
อะไรครับ
ยำผักกูดกุ้งสด
ผักกูด
ครับผักกูดครับผม
กุ้งสด โอเค นี่อะไรครับ
อันนี้จะเป็นอ่าซี่โครงหมูอบกะหล่ำปี
ซี่โครงหมูอบกะหล่ำปี
กะหล่ำปีครับ
อันนี้เซตนี้ทั้งเซตเลยครับเป็นพระรามลงสง
เนี่ยยังไม่เคยยังไม่เคยได้ได้ลองสัมผัสนี่เพิ่งเห็น
เคยได้ยินชื่อมาใช่ไหม
เคยได้ยินชื่อแต่เพิ่งแบบไอเนี้ย
แล้วก็
มัน
อีที่สำคัญเลยนะผักกูดนี่ปลูกเองครับ
อ่ะฮะ อ๋อนี่ผักผักปลูกเองหมดเลย
ใช่
อืม
ส่วนใหญ่แล้วก็อันนี้อันนี้ธรรมดานะปลูกเองที่ซีเรียสกว่านั้นคือข้าวสวยที่เรากำลังจะทานเนี่ย
ครับ เฮ้ยนี่จะบอกว่าปลูกเอง
ปลูกเองครับ
เอ้ยยะ
มีไร่นาอยู่ที่นี่
โอ้โห
ปลูกเอง
แน่แน่นอนแน่นอน
แล้ว ของแบบออร์แกนิก
อืม
เราลุยกันเลยนะครับ
ลุยไหม
นะที่
นะ
พี่อยากชิมทับทิมแล้วเกินอ่ะโอ้ยขอสักนิดเถอะครับ
พี่ข้าวไหม ปึ๊บ
อืม
ข้าวอะไรข้าวไร่
ไร่สวนทูนอิน
เยี่ยม
พร้อม
หอมดีอะ
บอยตากเอาเองนะครับ
ได้ครับผม
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตุ๊ดไป
ครับ ขอลองก่อนเลย ปึ๊บ
อือหือชอบมากรสชาติเนี้ย กลิ่นเปรี้ยวขึ้นมาเลย กลมกล่อมมากซุป แนะนำ
อืม นี่ก็อร่อยเหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บ
อ่า
ปลาทับทิม
นี่ผักกูดบอยทานยังครับ
เดี๋ยว
น่าจะได้เรื่องเรื่องของความสดหวานนะ ให้เดา
ผักนี่คุณอาปลูกที่นี่คือที่นี่ไม่ใช่คุณอาที่นี่ปลูกเองใช่ไหมพี่
ก็
แล้วกุ้งอ่ะพี่
กุ้งก็เลี้ยงเองมั้ง
อ๋อ
หาทำไม ทีนี้คุณแม่กระซิบว่าจริงๆแล้วพวกนี้เป็นอาหารบ้านๆไม่ได้พิเศษอะไรมากแต่ก็อยากจะทำให้เหมือนลูกหลานน่ะได้แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนที่นี่ส่วนร้านอาหารก็จะอยู่ตรงเรือนที่คุณอาเคยใช้ชีวิตอยู่
ครับ อืมซึ่งซึ่งคือเป็นเป็นเป็นหลังนี้
ตรงนี้เลย เดี๋ยวใช่ด้านบนแล้วมีห้องทำงาน
อืม
มีส่วนของแกลเลอรี่ที่เข้าไปเยี่ยมชมได้
อืม
อ่าอันนี้อันนี้คือความพิเศษก็คือถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยทานอาหารด้วยแล้วก็มาดูคือเรียกว่ามาติดตามมาศึกษางานอาจารย์ดีกว่า
อ่าอ่า
อ่ามาดูว่าที่อาจารย์ใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายเนี่ยเป็นยังไง อันนี้ก็น่าสนใจ
แต่ยอมรับว่าบรรยากาศดีมาก
อยากนอนแล้วล่ะ
ๆฮะ
จริงๆเปยวนสักตัวหนึ่ง
<laughs>
Like a child. But I feel I'm reaching out for the last time. And I feel I'm reaching out for the last time. And I feel.